กราบสวัสดีนะครับผมมิตรรักแฟนหวยแล้วก็ เอฟ ซี นะครับผม ห่างหายไปนานเลยครับผมนะไม่ได้มาไลฟ์ให้ดูกันนะครับผม พอยุ่งๆอยู่เนาะ ให้ดูงวดก่อนเลยเนาะย้อนหลังไปสักสองงวดเนาะเดี๋ยวงวดวันที่หนึ่งเดือนหน้านี่ค่อยทำใหม่เนาะ นะครับผลออก ห้า ห้าเก้าสามสี่สองนะนี่ห้าหลักร้อย ห้า หลักสิบเก้าหลักหน่วยสามนี่ตรงๆเนาะ เป็นร้อยสิบ ร้อยสิบนะร้อยสิบร้อยสิบก็มีห้ากับเก้าไหมมีห้านะร้อยสิบ เข้านะ เป็นร้อยหน่วย ร้อยกับหน่วยนะครับห้ากับสามมีไหมมีครับ หลักร้อยห้าหลักหน่วยสามเข้าสามนะครับผมหลักสิบหน่วย สิบหน่วยก็คือเก้ากับสามมีไหมมาทั้งเก้ามาทั้งสามนะครับผมนี่ นี่ครับ ผลก็เลย นี่ครับเต็มเต็ม นี่ครับแล้วก็เน้นด้วยนะ หลักร้อยเน้นหนึ่งสามห้านะหลักร้อยก็เน้นให้ไปที่หนึ่งสามกับห้านะครับผมก็เลยได้แถมห้าสามเก้ามาชุดหนึ่งตัวกลับตัวโต๊ดเนาะนี่ครับ ชัดๆนี่ครับผม นี่เต็มเต็ม อ่ามาดูงวดที่ผ่านมาวันที่สิบหกนี่นะนี่ครับที่สิบหกนะ นี่ครับ ร้อยเน้นไปที่ศูนย์หนึ่งสี่ห้าเนาะ นี่ศูนย์หนึ่งสี่ห้านะ เน้นเข้าไปให้ตามนี้เลยนี่ครับผม ถ้าหลักร้อยศูนย์มาก็ได้ตัวกลับหนึ่งชุด ศูนย์สี่ห้าถ้าใครไปซื้อแทงตัวกลับก็ได้ตังค์อยู่เนาะ หลักร้อยหนึ่งไม่มานะ อ่ามาดูถัดไป นี่ครับผมหลักร้อยสี่เต็มเต็มสี่มา ก็ได้ตัวกลับอีกชุดหนึ่งตัวโต๊ดเนาะสี่ห้าศูนย์มานี่หลักร้อยห้า มาได้ห้าสี่ศูนย์นะครับมันเข้าตัวกลับเนาะ นี่มันเข้าตัวกลับ เพราะว่า มันออกห้าศูนย์สี่นะสองตัวก็ได้ตัวกลับนะครับศูนย์ได้สี่ศูนย์มาออกสี่ศูนย์สี่เนาะ นี่ครับ นะครับนี่เน้นให้ในกลุ่มเนาะเน้นให้เลยครับหนึ่งสี่ห้านะครับก็ได้วิ่งห้าได้วิ่งห้านะวันนี้ห้ากับแปดได้ห้าเข้าห้าตัวหนึ่ง โอ้ถ้าออกสี่ห้าแปดมาหรือว่าหนึ่งสี่ห้ามาเนาะ เสียดายนะครับผมนี่ เน้น เน้นไม่ถูก แต่ในกลุ่มเขาก็ถูกกันนะครับผมใครซื้อโต๊ดก็ถูกกันอยู่แล้วครับส่วนมากจะซื้อโต๊ดกันเนาะ นี่ครับผม ชมกันเลยนะ นี่ครับนี่นะครับบอกในกลุ่มนะครับผมหลักร้อยศูนย์หนึ่งสี่นะครับเน้นร้อยเน้นสามตัวตรงๆด้วยบอกไม่ต้องกลับด้วยนะเห็นป่ะ หลักร้อยสามชุดนี่ไอชนสามสูตรหลักร้อยชนสามสูตรศูนย์หนึ่งสี่ห้าเนาะ นี่ครับ นี่มาห้านะงวดก่อนก็มาห้าเข้าอันหลักร้อยแม่นอยู่ครับผม ถ้าสูตรมาตรงก็คือได้สามตัวตรงๆกันไปเลยเนาะ นี่ครับ แล้วก็มาดูสูตรหน่อยสูตรนี้นะร้อยสิบหน่วยเนาะ ร้อยสิบหน่วยมาก็นี่เลยนี่ งวดก่อนนั้นก็ห้าเก้าสามเนาะนี่ห้าเก้าสามนะครับผมตรงกลางสามตัวเลยนี่ห้าเก้าสามตรงตรงเลยห้าเก้าสามเห็นปะ นี่ครับเข้า นี่แล้วก็งวดที่ผ่านมานะห้าศูนย์สี่นี่ ห้าศูนย์สี่เข้าอยู่ในกรอบนะ ขวามือก็ ส่วนมากจะให้เบาๆไอตัวสุดท้ายเนี่ยส่วนมากจะไม่มา ขวาสุดนะครับ จะดับไปเลยติดดับไปเลย เนาะ คือคือใช้ดับแทนดับได้เลยครับคือตัวบนมันไม่มาแน่นอนเนี่ยตามสูตรมานะ ไปดูนะ แปดเจ็ดแปดสองสี่สุดท้ายไม่มาสี่เจ็ดแปดศูนย์ตัวสุดท้ายไม่มาเนาะแล้วก็แปดถึงสอง สองตัวสุดท้ายไม่มา สองศูนย์สอง หกตัวสุดท้ายไม่มา แล้วก็ สี่สี่หกศูนย์ตัวสุดท้ายไม่มานะเก้าห้าหนึ่ง สามตัวสุดท้ายไม่มาเนาะเก้าเก้าศูนย์สี่ตัวสุดท้ายไม่มาเนาะ ศูนย์เก้าเจ็ด สามตัวสุดท้ายไม่มานะแล้วก็เจ็ดห้าเจ็ดหนึ่งตัวสุดท้ายไม่มาเนาะ แล้วก็สี่ ห้าสี่สี่หนึ่งตัวสุดท้ายไม่มาเนาะแล้วก็เก้าเจ็ดเก้า สามตัวสุดท้ายไม่มานะ ก็ศูนย์หกสาม สี่ตัวสุดท้ายไม่มาเนาะแล้วก็สามเก้าห้า ศูนย์ตัวสุดท้ายไม่มาเนาะ หกศูนย์สาม เจ็ดตัวสุดท้ายไม่มาเนาะ แล้วก็หกสองหก แปดตัวสุดท้ายไม่มาเนาะ สี่แปดหนึ่ง ห้า ห้าตัวสุดท้ายไม่มานะ ห้าเก้าแปด ศูนย์ตัวสุดท้ายไม่มาเนาะหนึ่งหนึ่งหก หนึ่งหนึ่งหก อ่าหกมานี่ผิดแล้วหนึ่งผิดแล้วหนึ่งเนาะ หกเก้าศูนย์ ห้าตัวสุดท้ายไม่มาเนาะห้าเก้าสาม เจ็ดตัวสุดท้ายไม่มาเนาะ แล้วก็ห้าศูนย์สี่ เก้าตัวสุดท้ายไม่มาเนาะ เอออะไรดูเนาะ จริงไหมที่ว่ามัน ศูนย์ในสามตัวเก้าศูนย์สาม เจ็ดหนึ่งหนึ่งไม่มาสามไม่มา สี่ สามเก้าห้าไม่มาเจ็ด ศูนย์หกสามศูนย์สองหกห้า ศูนย์ หกหนึ่งหนึ่งหกหกตัวสุดท้ายผิด ผิดอยู่ตัวหนึ่งเนาะผิดอยู่งวดเดียวนี่ นะครับผม หกเก้าศูนย์ ห้าไม่มาเนาะเจ็ดไม่มาโอเคยังมั่นอยู่นะครับผมแล้วก็ใครจะเข้ากลุ่มมาก็ทักมาหานะครับผม มีทั้งหวยรัฐบาลแล้วก็หวยหุ้นหวยฮานอยนะครับผม นะครับผม เอ่อทักมาได้นะตามนั้นเลยแล้วก็ที่เอามาให้ชมนี่คือไม่ได้ ไม่ได้หวยออกก่อนแล้วมาให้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 ดูให้ชมกันนะครับผมในกลุ่มเขารู้ดีนะครับผม เพราะในกลุ่มเขาจะรู้ดีว่าถูกไม่ถูกเนาะ อ่านี่ตามความเป็นจริงนะครับผมทุกใบที่มาให้ดูนี่คือของแท้นะในกลุ่มนะครับผม ทักมาได้นะครับผม MahaPho นะครับ MahaPho นะครับผม ทักมาได้เนาะ เออทักมาหาผมแล้วก็ทักมาใต้ลิงก์นี้ก็ได้นะครับผมที่ช่อง YouTube เนี่ยครับผม ใครจะเข้ามาก็ทักหาผมหน่อยนะ คอยเข้ากลุ่มด้วยนะครับผมเราบอก ดีไลน์มาเดี๋ยวจะทักดึงเข้ากลุ่มให้นะ โอเคครับผมเดี๋ยวค่อยมาพบกันใหม่เนาะเดี๋ยวจะป้อนตอนนี้ป้อนข้อมูลอยู่นะยังไม่เสร็จดี คัดหลักร้อยแน่นๆมาแม่นๆมาให้ดูมาให้ชมกันนะ ทำสามตัวแล้วก็หลักร้อยแม่นๆมานะงวดที่แล้วก็ สองตัวล่าง สองตัวล่างเน้นนี่เลยครับผมนี่สองตัวล่างเน้นนี่เลยครับ เน้นให้ที่สองที่สามโอ้โหเสียดายมากเลยครับผมออกสามหนึ่ง เนี่ยดูดิครับสามห้าออกสามหนึ่งนะ เพียงสี่กับห้าไม่เข้านะครับผมนะล่างก็ เสียดายมากเลยสูตรเข้านะสองตัวแต่ผิดสิบหน่วยไม่มีหนึ่ง สิบหน่วยล่างไม่มีหนึ่งกับสามโอ้โหเสียดายมากเลย มีแต่สองสามสี่ห้าหรือไงประมาณนี้ครับไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ปริ้นมาดูเนาะไม่ได้มาให้ดู เสียดายมากเลยครับผม โอเคนะครับผมเราค่อยพบกันใหม่นะ สวัสดีครับ พบกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ